ตกใจเลยพี่น้อง
ทำให้
แซ่บเลย
ว้าวว้าว แซ่บ ตก อ้าวมากันแล้วนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมอยู่กับช่องฮักนัด Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ครับ
ฮักนัด Channel นะครับ ช่องฮักนัด Channel วันนี้นะครับเราจะพาไปกินผลไม้
ก็คือ เป็นผลไม้
ลูกเบ้อเริ่มเลยครับผม
ใช่ตามมาเลยครับเพื่อนๆจะได้เห็นว่ามันเป็นอะไรนะครับ
อันนี้ไงคือต้นที่ผมจะ เอาลูกมันไปกินคือต้นอะไรนะครับดูกันไว้นะนี้ครับ
ต้นนี้เลยนะครับผม ตอนนี้ครับผม
ใครอยากมีส่วนร่วมครับเข้ามาเลยนะครับนี่ไงครับลูกมัน
นี่ครับเพื่อนๆ
เฉลยนะครับเฉลย
นี่ครับเพื่อนๆโอ้โห
โอ้ใหญ่
ใหญ่มากเลยครับเพื่อนๆเป็นขนุนครับผมขนุนแบบใหญ่ๆเลยครับเพื่อนๆโอ้โหหรือเปล่า
นี่ครับเราจะไปกินลูกอันนี้นะครับผม โอ้โหใหญ่กว่าหน้าเลยเนี่ยเนาะโอ้ย โอ้โหขนาดนี้ยังไม่เข้าครับใหญ่เกิน
เอาสิ
โอ้ครับโอ้โหอย่าให้หล่นนะครับ
อุ้ย
โอ้โหยางอย่าให้โดน
เพื่อนๆ
ต้องไปล้างมือเลย
ใหญ่มากครับ ไปนั่งเลยครับ
โอเคครับผมนี่นะครับ
ทีมงานไปนั่งเลยนะครับโอ้โหลูกใหญ่มากเลยนะครับ
เพื่อนๆคือมันใหญ่มากนะครับผม แบบโอ้ย
โอ้โหครับตอนนี้
ไม่เสียบอ่ะมึงเด้อ
ครับพี่โอ้ให้พี่เลยครึ่งนึงเลย
ไม่เสียบไม่อ่ะ
อ้าวดีนะครับตอนนี้ผมทำการเสียบไมค์ก่อนนะครับท่านผู้ชม อันนี้เสียบไมค์แล้วนี่
เรียบ
คนยืนคนยืนคนยืน
ผ่าก่อน โอ้โห โอ้โหครับกำลังเลยครับอย่าเพิ่งจับอย่าเพิ่งจับ
โอ้โหเพื่อน
มันมาก
มัน
ไม่เอากระดาษหนังสือพิมพ์ร้อง
โอ้ยไม่มีเลย
กระดาษล้างอ่ะ
เอามาเอามา
เหนียว
ฮะ
ยกสิ
โอ้
ยกขนุนดิ
กระดาษอ่ะ
พี่จะโดนนั่นเด้อ
เออยกบักขนุน
อ้าวครับ โอ้
โอ้โหกระดาษลัง
นี่ครับท่านผู้ชม เป็นไงล่ะครับท่านผู้ชมให้ดูเลยครับ เนี่ยให้ดูเลยนี่ อย่าจับเด้ออย่าเพิ่งจับ
ไม่เห็น
โอ้ครับ
ปากออกมานี่
โอ้นู่นครับนู่นโอ้โห
ๆสุดยอดเลย
สุดยอดเลยครับสุดยอดเลย
อันใหญ่เลย ไปกินหมดไหมเนี่ย พวกนี้ที่เอาน้ำมา
จะกินหมดไหมเนี่ย ครับไหนให้ดูหน้าก่อนครับโอ้โห ใหญ่กว่าหน้าครับท่านผู้ชมใหญ่กว่าหน้าครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง
ฮักนัด Channel นะครับผมนะ
ฮักนัด Channel นะครับผม โอ้ ก่อนอื่นผมต้องปาดนี่ก่อน
ปลาสีขาวๆ เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้
ปาดนี่ออกก่อน
เรียกว่ายาง
โอ
ยางเหร้อ
ย ตัวนี้คือยางมันนะครับท่านผู้ชม
โอ้โหอันใหญ่มาก
ยางมันนะครับ ออกยังไงเราโอ้โดนยางเลยแต่เรามีน้ำมัน
เหนียวเลย
มันไม่กล้าโดนเรา
เสียงอะไรตึง
ครับท่านผู้ชมท่านผู้ชม ใหญ่เหลือเกิน ใหญ่มากครับ ขนุนใหญ่มากๆเลย นี่ นี่นี่ นี่ บ่าวนัดบ่ได้เคยเฮ็ดคักปานเด้พี่น้อง มื้อนี้มาเฮ็ดแบบ บ่ต้องมาเฮ็ดตอนกินเลยเฮ็ดตอนกำลังนี่เลยพี่น้องนี่โอ้พี่น้องพูด
วางข้าวเนี่ยวางใส่กระดาษวางเนี่ยนะ
โอ้ วางกระดาษลังได้เลยพี่น้องวางกระดาษลังได้เลย วางกระดาษลังได้เลย เพื่อสิได้กินนะพี่น้องเนาะ เอาตัวนี้ไว้นี่ซะก่อน นี่ตัวนี้ไว้นี่ซะก่อน
เอาน้ำออกดิ
น้ำมัน
ต้องรูดน้ำมันอีก
โอ้ไม่มีแล้วท่านผู้ชมไม่มีแล้ว โอ้มีแล้วพี่น้อง
เทียน้ำออกอยู่เลยน้ำก็หก
บ่มีแล้วพี่น้อง บ่มียางแล้วพี่น้อง
แล้วแต่
ไม่ได้กินอย่างเดียวละบาดนี้พี่น้อง
อันนี้เรียนนี่
เล็กน้อยอย่าใส่เด้อครับมีดเด้ออันตราย ต้องให้ผู้ใหญ่เฮ็ดนำ เล็กน้อย เล็กน้อยอย่าใส่มีด โอ้ อ่ะพี่น้อง
เสียงอะไรเนี่ย
บ่าวนัด กับถูน้ำมันนะพี่น้องจังบ่ติดมืออ้าวไผสิกินบาดนี่ จัดเลย กินเลยเอากิน โอ้ยพูดพี่น้องจับมาเลยบ่มียางแล้ว
เขาแกะยังไง
แต่ว่าอย่าไปโดนตัวนี้เด้อย่าไปโดนตัวนี้ตัวนี้มียาง
ทุกคนคือแบบ โห
นั่งด้วย
กินหมดหรือเปล่ากินหมดหรือเปล่า
โอเคนั่งด้วยนั่งได้
ยังไงวะเนี่ย ดูเข้ากันก่อน
พี่น้อง
มันแกะอย่างนี้ใช่ไหมกันทำไมได้แค่นี้วะเนี่ย นี่กินได้ยังไงเนี่ย
นะได้
หลังขังเลย
หลังขังเลย เอาเม็ดมันไว้ให้ต้มนะพี่น้องเนาะ
ต้มได้ครับ
เอาเม็ดมันไว้เลย
โอ้ย
อ่ะน้ำมะม่วงเลย
นั่งลง ย่ามเอานี่ยังยืนขึ้น เดี๋ยวเขาสิบ่เห็น เดี๋ยว FC สิบ่เห็น พี่น้อง
อืม
บักใหญ่เลย ไผเอาได้ก็
ข้อหนึ่ง
ไผสามารถ เอาเองได้ก็ลองเบิ่ง
แกะยังไงอ๋อ
โอ้พี่น้อง เห็นบ่าวนัดอยู่บ่เนาะ
ใหญ่เนาะเบานั่นเนาะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ หน่วยก็ใหญ่เนาะ นี่ เล็กน้อยเอาบ่เป็นดอกพี่น้องเอาพี่ให้บักใหญ่เลยเอากินบาดนี้
แบบอุ้ยแซ่บๆครับ
แซ่บๆแซ่บ
อื้อหือ
ๆบ่หวานหลายแซ่บ
อืม
คันหวานหลายบ่ดีเอา น่าเห็นบ่
รสชาติมันเหมือนมะม่วง
เออ
มันเพราะน้ำมันนั่นแหละ
มันเนาะ คันสุกคักบ่แซ่บเนาะพี่น้อง
แซ่บๆครับผม แบบนี้แล้ว
ผู้ลางคนมักสุกคักมันจังหวาน แต่ว่าบ่าวนัดบ่แนะนำ หวานบ่ดี
หวานมียาขมมียาครับผม
หวานเป็นลมขมเป็นยา สุดยอดพี่น้อง
อือหือ ยางยืดเลย
เดี๋ยวบ่าวนัดถู เด้อห้างนี้เนาะ
เฮ้ย
เฮ้ย เป็นยัง
อร่อย
อ้าว
อืม
บ่าวนัดตกใจเบิดพี่น้อง
อ่า ไม่รู้ เมื่อกี้ก็คิดว่าเป็นไร
นี่แขว เนาะ
สะดุ้งเลยกำลังกินอร่อยเลย
นึกว่าตัวอะไร
ตกใจเลยพี่น้อง
อืม
ว่าเป็นเฮ้ยหยังบ่าวนัดตกใจเลยพี่น้อง
อุ้ยแซ่บ
โอ้ ยางลอย
ยังบ่
ยางลอยตรงนั้นแหละ
โอเคโอเค
อื้อหือ
ใส่บ่าวนัดลองมือก่อน พี่น้อง พี่น้องพี่กินคำใหญ่เลย เฮ้ย
เป็นหยังเบานัด
เป็นยัง
แซ่บ
อุ้ย ตกใจเบิร์ดครับ
แซ่บแซ่บ
อันนี้ยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าจะพูดคำ
อืม
สะดุ้งเลย
แซ่บ
อะไรวะเนี่ย
สุดแซ่บครับพี่น้องครับมา กินน้ำกันครับผม
แซ่บๆมากินกันพี่น้อง
กำลังจะหยิบเลย โดนแย่งซะงั้น
อ่ะนี่สำหรับเล็กหน่อยพี่น้อง สำหรับเล็กหน่อยโอ้อันนี้ มันกรอบๆเนาะ
แบบแซ่บๆเลย
กรอบๆ เห็นหัวบอสล่ะ เอา น่ะระวังโดน ระวังโดนอันเนี้ย
อื้อหือ
แล้วเบานะไปทดสอบกล่องก่อน โอ้ยพี่น้องเห็นหัวแล้วพี่น้อง
อุ้ยแซ่บ
ว่างหันบ่เห็นหัว โอ้แสบเนาะกรอบกรอบ
อุ้ย
กรอบเนาะ อร่อย
น่าจะ
โอ้โห โบดเบานัดเหมาสองเลยพี่น้องสามเลยพี่น้อง โอ้ย สามเลยพี่น้อง คือบ่มีไผแสบวะ
แซ่บเนาะพี่น้อง
สงสัยเบานันจากแสบอีกรอบเลยนี่ โอ้ย พี่น้องพูด ป้า
เป็นยังเบานัดอีก
แซ่บแซ่บ
อุ้ยพี่น้อง
แซ่บพี่น้อง แซ่บแซ่บพี่น้อง
มึนหัวไปหมดเลยนะ
มองไม่เห็นเนี่ย พี่น้อง
พอดีพี่ไม่หวานมาก โอ้แซ่บแซ่บ ถ้าใครชอบหวานก็ปล่อยไปอีก1 วัน 2 วัน
บอกดีบอกลูกค้ากรอบกรอบ
กรอบกรอบครับพี่น้อง
แซ่บอีกเนาะพี่น้องเนาะแซ่บอีก
แซ่บอีก
บ่มีไผแซ่บ ผมแซ่บเองนี่ล่ะ
เป็นจังได
มีเม็ดติดน้ำ
สุดยอดเลยพี่น้อง มันข้องบักไงเลยพี่น้อง
อู้
กรอบกรอบ เฮ้ย
สงสัยกินไม่หมด
คนผู้นี้สงสัยเบิดแล้วเนี่ย จัดอีกบ่
เอาอีก
กรอบกินให้ท่านผู้ชมเบิ่ง
เฮ้ย
เฮ้ยแม่นหยังอีก
แซ่บคัก
อู้ยตกใจเบิดพี่น้อง
เอาเป็นล้านรอบได้ไหมฮะถ้าจะพูดอย่างเงี้ย
เด็กบอกว่าเป็นล้านรอบเด็กตกใจพี่น้อง ตอนเด็กหน่อยบ่ได้ยินจักเทื่อพี่น้อง สุดยอดแซ่บมันบ่หวาน
แซ่บพี่น้อง แบบกรอบๆเลยครับ
กรอบๆเลย สงสัยขอนเสียเบิดแล้วล่ะผมเนี่ย แซ่บหลาย
แซ่บหลาย
แซ่บหลายพี่น้อง ก็ขอบคุณพี่น้องเด้อที่ยังเข้ามาเบิ่ง ฮักแพงบ่าวนัด ช่องฮักนัดชาแนลพี่น้อง ต้นหมักกระท้อนจังได้ต้นหมักต้องจังไดเนาะพี่น้องเป็นหมักขนุนเนาะพี่น้องหมักมี่
เกิดได้ยังไง
บ่าวนัดมักบักมี่ได้พี่น้องพูนบักมี่เขาเอิ้นบักมี่ นี่คำบักใหญ่เลยน่ากินให้ท่านผู้ชมเบิ่ง เพิ่นนี่อยู่แดดนะพี่น้องโอ้ยแดด
พี่น้องอยากได้ยินเสียงเด็กเนาะพี่น้องเนาะ
อยากได้ยินเสียงพี่น้องได้ยินเสียงเด็กน้อย
แบบแซ่บแซ่บโอ้ย
โอ้ยแซ่บ บ่ได้ยินจักคนเลย ตำนี่ก็แซ่บเลย ครับ
อืม
แซ่บด้วยจังไดแซ่บจนติดคอบาดนี่พี่น้อง แซ่บจนติดคอโอ้ยเนาะสุดยอดเนาะแซ่บแซ่บ
แบบ
แซ่บเกิน
โอ้แซ่บแซ่บ
กรอบนอกนุ่มในเลยครับ
อย่างแซ่บอะเออ
อย่างแซ่บแบบพี่น้อง กรอบพี่น้องกรอบ
อุ้ย
ดีเนาะ
อุ้ยแดดไล่แล้ว
แดดไล่เลย ตอนเฮ็ดตอนบ่ทันแดดนั่นมันบ่ทันได้เฮ็ดจักเทื่อเนาะ พู้นน่ะ เดี๋ยว
โอ้ยพี่น้องเอาอีกจักรอบบ่ แซ่บแบบ
สงสัยว่าจะกิน
พูดเนาะ
สงสัยกินแบบไม่หมดแน่นอน
พู้นน่ะ สุดยอดเลย อ้าวยังสิเอาอีกบ่
มันเยอะเกินเอาอีกสัก
โอ้โหเอาอีกโอ้โห จัดไปเลย แซ่บ
มันไม่เป็นทาง โชคดี
หน่วยใหญ่มากพี่น้องเนาะ พุ้ย
นี่
ใส่เบิ่งอยู่นะ
บดีเม็ด
เฮ้อแซ่บ เม็ดมันเอาไปต้มพี่น้อง ต้มกินแซ่บ
อุ้ย
จักแซ่บบ่แซ่บเนาะสุดยอดเลย
กรอบๆเลย
กรอบๆเลยกรุบๆเลยโอ้
ไอ้แมลง
แมลงยังอยากกินนำพี่น้อง
แมลงเหม็นอ่ะ
อืม
แมลง แมลงเหม็นจริงเนี่ยแมลงเนี่ย ไม่ไหวละกินไม่ไหวละ
พี่น้อง
น้องเริ่มอิ่มแล้วครับ
น้องใส่เริ่มอิ่มนะพี่น้องโอ้เต็มคำเลยให้พี่น้องได้เบิ่งป๊าดดิโธ่
ป๊าดดิค่ะ
อันนี้บ่ทันเคยได้ยินเสียงแซ่บจักเทื่อแต่ว่ายัดเต็มปากเลยพี่น้อง สุดยอด อันนั้นเอาอีกบ่โอ้อิ่มแล้วว่าซั่น
อิ่มคักเลย
สงสัย
ตอนนี้อยากออกกำลังกายมากกว่า
น่าอยากออกกำลังกายเฮ้ยมันยังอีก
แซ่บคักเลย
โอ้แซ่บคักเลยบ่โอ้โห ตกใจเลยพี่น้อง
ทำให้
แซ่บเลย
ว้าวว้าวแซ่บ ตกใจเลยเกือบออกจากปากโอ้ย
เข้ามาไม่พอไม่ต้องกินหรอก
ดีนะไม่เข้าตรงนี้เนาะ เอ้า สำหรับมื้อนี้ พวกเฮา
สี่คนนะครับผม
สี่คน
ขอตัวลา
ก็ฝาก คันคำเว้าใดวาจาใดบ่สุภาพ
ก็ขออภัยด้วยนะครับ
ครับแล้วก็ตอนกินอยู่ก็ห้ามเว้าแต่ว่าบ่าวนัดนี่เว้าออกมาบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัย ทุกคนขอโทษขออภัย
ครับ
แล้ว
แนวใดดี ก็ฝากนำแนวไหนบ่ดีก็ขอโทษขออภัย อย่าลืม กดไลค์
กด
กดแชร์กด Subscribe
กด
กดกระดิ่ง
กดกระดิ่งให้ช่องบ่าวนัดนำนี้เด้อครับพี่น้อง
ช่องฮักนัด Channel ครับ
ฮักนัด Channel
ตัดดาเดล
สำหรับวันนี้
ผมเฮาสี่คนครับ
ครับเฮาสี่คนก็ขอตัวลาไปก่อนไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดี
ครับ
บ๊ายบาย